เส้นนี้ก็มันเป็นเส้น เขาเรียกเส้นอะไรนะ
อืม粉条อ่ะภาษาจีนเขาเรียกว่า 粉条
เฟินเขียวก็มันก็เป็นวุ้นเส้นแบบหนึ่งนะครับแต่ว่า
มันจะกว้าง
เออเส้นมันจะใหญ่ๆหน่อย
ๆเช่ก่อนอันนี้ก็ ของจริง
ของจีนอันนี้ไปซื้อตลาดยูนนานมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ จะอยู่ไหม
นี่แหละครับตัว พริกหม้อไฟเสฉวน ของจริงนะครับอันนี้มาจากของจริงที่มาจากจีน เนี่ยที่เราเห็นเป็นคราบเหลืองๆนี่คือพวกนี้เป็นน้ำมัน เนี่ยเวลากินหม้อไฟเสฉวนมันจะมีแบบน้ำมันแดงๆด้วยครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น แบบ หม่าล่าด้วย
อืม ซุปนี้เอาไว้เป็น ซุปหัวโก
อืม
ใช้น้ำเปล่าไม่ได้
อ๋อซุปนี้เอาซุปซุปกระดูกหมูนี่เอาไปไว้เป็นซุปหัวกัวนะครับ หรือว่าซุปหม้อไฟนั่นเอง แล้วก็ กระดูกแล้วก็ซี่โครงแล้วก็ออกมาก่อน เอออันนี้ขั้นตอนการ ทำพริกนะครับมันจะต้องมีการเตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเนี่ย
บางคนเขาก็ไม่ผัด ก็แล้วแต่ นี่มันจะกระเด็นเหรอวะ
ไม่หรอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องให้มันค่อยๆละลาย
พริกเริ่มออกมาแล้วเริ่มละลายพริกเริ่มเริ่มเห็นความ ความเผ็ด โหกลิ่นนี่แบบ กลิ่นนี่แบบ อยากจามเลยครับตอนนี้
คนทั่วไปก็แล้วแต่ใครชอบ แล้วแต่ สูตรใครสูตรมัน
โอเคผัดเสร็จแล้วอันนี้ก็คือมาใส่ใน หม้อหัวกัวนั่นเอง
ไม่
อันนี้นึง
มันชอบติด
ไม่ไหม้ก็ไม่เอาลงมา ไม่ขม อ๋อก็เป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวนี้
อันนี้คือเตรียมเสร็จแล้วแล้วก็ต้องใส่น้ำซุปเพิ่มมั้ง
ใส่
ใส่ซีอิ๊วจีนนะครับเจี้ยงโหย เจี้ยงโหยแปลว่าซีอิ๊วจีน
ที่เทไปก็ได้นี่ เราเอาตัวใหญ่มาเทเลยดีกว่า
ร้อนเหรอ
ไม่
ระวังนะระวังนะ
อันนี้เก็บไว้เดี๋ยว
เออนี่ก็ตั้งอยู่ที่หม้อแล้วครับ พร้อมกิน แต่ว่าเดี๋ยวเจียวกำลัง ไปทำแบบจืดให้ซีซีด้วยเพราะว่าซีซีก็กินเผ็ดไม่ได้ครับ
因为这个我只你我知道你喜欢吃木耳，可是
อ๋อนี่ผมซีซีนะครับแต่ว่า
可不冷。 <laughs>
อร่อยเหรอของซีซีนี่ก็ไม่เผ็ดนะ
木耳只有两块吗？
嗯，这个本来也只有几块，
几块这里？
这里可能就两三块，所以我给了你一片最大的。
อร่อยไหมครับซีซี
那木耳。
啊哈！
อ่าฮะ
อร่อยกว่าครั้งที่แล้ว
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวจะคีบเข้ามาให้ดีมา
อืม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 
开了一点自己。นะนี่ก็เป็น กระดูกที่เมื่อกี้ใส่เข้าไป นี่น่ากินไหม
爸爸。
ป๊าป๊า
อร่อย
ฮ่าฮ่าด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 า
อร่อย
ดูหน่อยดิ
ตอนนี้ด้วย
อร่อย
อืม
มามา
ทำกินเองก็ต้องอร่อยหรือเปล่า
ตาเชีย เข้าเข้าจะ
คุณต้องบอกว่าอร่อยสิบอกไม่อร่อยก็ไม่มีใครกิน
ป๊าป๊า
อืมอันนี้คือเห็ดหูหนูนะ อืมร้อน ร้อนแต่รสชาติรสชาติเหมือนเหมือนที่ประเทศจีนเลยครับที่จริงนี่คือเราทำกันแบบง่ายๆนะครับทำกันแบบง่ายๆก็ที่จริงเครื่องครัวเนี่ยมันจะต้องเยอะกว่านี้เยอะนะครับอันนี้ก็ แป๊บเดียวอ่ะเจียวเตรียมเมื่อกี้ก็ทั้งหมดก็ใช้เวลาน่าจะไม่ถึงชั่วโมงอ่ะนะครับแป๊บเดียวถ้าเครื่องครัวเยอะกว่านี้ต้องใช้เวลาอีกนานไปสองสามชั่วโมงนู่นครับ ก็โอ้ร้อน รสชาติได้เลยครับ ที่จริงมันมีดีที่น้ำจิ้มด้วย <laughs> น้ำจิ้มตัวนี้อร่อยดีครับ คือคนที่เห็นน้ำเนี่ยนะครับเหมือนเหมือนอาม้าผมเมื่อกี้เขาก็บอกว่าอุ้ยเหมือนน้ำเงี้ยวเลยเหมือนน้ำเงี้ยวเชียงรายเลยนะครับ ที่จริงเออดูดูดูรูปแล้วมันก็ดูสีมันคล้ายๆนะแต่ว่ามันไม่เหมือนเลยนะครับรสชาติมันจะ มีความ เผ็ดเผ็ดแบบไม่ใช่เผ็ดแบบพริกขี้หนูว่ามันเป็นพริกพริกของทางเสฉวนเขานะครับ เผ็ดแบบ แบบแสบๆแบบ ชาชานะครับเสบชาแล้วก็เค็ม แล้วที่สำคัญก็คือมันหอม นะครับมันหอมเครื่องเทศอะไรไม่รู้ของเขาอะนะครับที่ที่ที่มันเป็นสูตรของทางจีนเนี่ยเนี่ยอย่างพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ยใบอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องเทศของเขากลิ่นมันก็เลยแบบ
ใบไม้
เนี่ยพวกลูกพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ
เป็นใบไม้ มีใบไม้
เนี่ย อันนี้พริกของเขา
ตัวมีใบไม้
ก็เนี่ยแหละครับคือหม้อไฟเสฉวนที่ดังที่สุดในประเทศจีนนะครับคนจีนถ้านึกถึงหม้อไฟเขาจะนึกถึงหม้อไฟเสฉวนทันที
แกกินไปเรียบร้อยแล้ว
เออนี่น้ำมะพร้าวเจียวบอกว่าเฮ้ยอร่อยมากนะครับคนจีนก็ชอบมากเนาะน้ำมะพร้าว
ชอบ หวานดีอะ
เออ แล้วนี่มันเป็นแบบสำเร็จนะเขาแกะออกมาเมื่อกี้พี่ไปซื้อที่แมคโครมา
สะดวก จะหมดละ
อืม จะหมดละโอเคแล้วจริงๆน้ำมะพร้าวจริงๆอร่อยเปล่าคะ
พอดีมันร้อน
ยังไม่หมดเลย
เออยังไม่หมดเลยแต่อร่อยไหมล่ะ อร่อยนะ อันนี้น้ำมะพร้าวซีซีไม่เคยเห็นแบบนี้เลยเหรอ
อืม
อันนี้คือเขาแกะเปลือกออกหมดใช่ไหม แล้วยังไงมีเนื้อข้างนอก แล้วก็น้ำข้างในใช่ไหมกินง่ายอร่อยเหรอ
อืม
อ๋อค่ะ
แต่น้ำน้อยกว่าลูกใหญ่ที่ไม่
น้ำน้อยกว่าลูกใหญ่
ที่มี
มีเปลือก
เปลือก
อ๋อ
น้อยกว่าน้ำ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ เนื้อมันด้วยน้อยกว่า
อ๋อ อ๋อเนื้อน้อยกว่านะ เอ่อ อะไรนะ อันนี้คือ
หม้อไฟ
หมาหมาล่าซื่อชวนหัวกัวเหรอ
มาล่ะ
อันนี้คือหมาล่าซื่อชวนหัวกัวนะครับก็ถ้าแปลเป็นไทยก็คือหม้อไฟ
ตัว ทำเอง ไม่ต้องใช้เงิน
หมาล่า เสฉวนซีซีบอกว่าอันนี้ทำเองไม่ต้องใช้เงินนะครับ ทุกคนทำได้นะไม่ต้องใช้เงินซีซีบอกใช่ไหม
แต่ซื้อต้องใช้เงิน
อ่าซื้อต้องใช้เงินแต่ว่าเรา เราไม่ได้ไปกินข้างนอกก็ประหยัดเงินหน่อยใช่ไหม
ซุปก็ไม่ต้องใช้เงิน
อ่า แล้วไม่ใช้เงินแล้วเอาเงินไปทำอะไรดี
ซื้อเสื้อ
โอ้โหซื้อเสื้อ
ของกิน
อ๋อของกินโอเคโอเคก็
ซื้อบ้าน
ซื้อบ้านอ๋อโอเคโอเคซื้อลีก
ทีวี
ซื้อทีวีอ๋อโอเคซื้อทุกอย่างนะครับซื้อทุกอย่างแล้วก็กินข้าวก็ทำเองนะครับประหยัดเงินดีนะโอเคก็ โอเคใครใครสงสัยนะครับใครสงสัยว่าน้ำจิ้มเนี่ยโดยเฉพาะน้ำจิ้มไปซื้อกันจากที่ไหนดีนะครับผมก็บอกเลยว่าถ้าถ้าถ้าคนเชียงใหม่ก็คือไปซื้อที่ตลาดยูนนาน
ที่เหลือ ไม่ได้ ไม่ได้มีน้ำจิ้มดิ
อ๋อมามาทำไงที่มันเป็นถุงอ่ะก็ไปซื้อที่ตลาดยูนนานได้แต่มันอาจจะแต่มันอาจจะคนละยี่ห้อนะครับตลาดยูนนานอยู่ที่
อ๋อ
ไนท์บาซ่ายังไงลองหา Google ได้ก็รู้แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่นเนี่ย
อิ่มแล้ว
จังหวัดอื่นเนี่ย ถ้าเป็นกรุงเทพก็ตลาดที่เป็นจีนหรือว่าห้างหรือว่ามินิมาร์ทเล็กๆที่เป็นของคนจีนขายก็ก็น่าจะมีแน่นอนบอกว่าพริกหม่าล่าเสฉวนนะครับเขาก็จะขายให้
มีพริก
ใช่นี่ไงพริกแดงๆพวกเนี้ย
ซิจะเห็นพริกแล้ว
ครับทีนี้ใครเพิ่งเข้ามาดูผมเป็นวิดีโอแรกก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
มาอีกแล้ว
<laughs> มาอีกแล้ว <laughs> ก็ ผมมีวิดีโอแบบนี้นะครับที่เป็นชีวิตส่วนตัวทั้งในไทยและในจีนนะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับทำยังไงให้คุณประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นด้วยนะฮะก็ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมแอดไลน์แอดวรัทภพนะครับเพื่อที่ว่า
มาอีกแล้ว
<laughs> แอดไลน์แอดวรัทภพนะครับ
มาอีกแล้ว
เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสาร จากผมก่อนใครที่ใน YouTube ไม่มีนะครับ
มาอีกแล้ว
อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ
มาอีกแล้ว
อ่าแล้วตอนเนี้ยเราจะไปจริงๆแล้วแล้วบอกว่าเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ พูดภาษาจีนก็ได้ อ่าพูดภาษาจีนต้องอะไรนะกวนจู้อะไรบอกดิ 我们เออ
มาอีกมาอีก
我们我们อะไรนะพูดดิ
ไอ้ไม่อยากพูดภาษาจีน
เราจะพูดเลยสวัสดีค่ะอ่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอ